พี่น้องมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้อันนี้เขาเอิ้นว่าหมี่ลายลายสิงห์บั้งไฟพี่น้อง เพิ่นมัดทันแล้วพี่น้องเพิ่นกำลังทางใต้ก็เป็นดอกไม้เป็นอิหยังแล้วบัดนี้ก็สิเป็นรูปสิงห์รูปสิงห์แล้วก็สิมีบั้งไฟทางเทิงซี้แหมพี่น้อง เป็นหมี่บั้งไฟพี่น้อง บั้งไฟแสนบั้งไฟล้านล่ะพี่น้อง อยู่ทางเทิงแต่ว่ามัดทันแล้วเพิ่นเฮ็ดตัวสิงห์ทันแล้วพี่น้องมัดตัวสิงห์ไว้แล้วเพิ่นก็จั่งค่อยสิมัดบั้งไฟใส่จั่งซั้นนะพี่น้อง ก็สูตรบ่ตายตัวดอกพี่น้องเป็นหมี่โอบก็ได้หมี่บ่โอบก็ได้คือกันพี่น้องอันนี้ก็ได้ ยายรัตมัดหมี่ก็มาให้เพิ่นมัดซอยพี่น้องมัดบ่ทัน ยายรัตมัดบ่ทันก็เลยมาให้เพิ่นมัดซอยพี่น้อง มีกลุ่มสมาชิกอยู่นำกันก็สิบกว่าคนล่ะพี่น้อง มัดผู้ละหัวสองหัวซอยกันไปเรื่อยจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่มีน้อยมีหลายพี่น้องมัดซอยกัน ก็มีหลายคนอยู่พี่น้องสิบกว่าคนพู้นล่ะพี่น้อง ยายนี่เลามัดเก่งพี่น้องมัดเก่งกว่าหมู่นี่ เทิงมัดเทิงตำเทิงตำซิ้นเทิงทอผ้าเฮ็ดหมดทุกขั้นตอนเลาเฮ็ดเก่งกว่าหมู่ในทีมงานพี่น้อง แม่ใหญ่เบ้าแม่ใหญ่เบ้าสังบ้านโป่งบ้านภูงามล่ะพี่น้อง คนดังประจำหมู่บ้านพี่น้อง
เลาใกล้สิแกบแล้วเลาก็สิเซาเฮ็ดแล้ว
อืม <laughs> มัดก็เก่งตำหูกก็เก่งพี่น้อง เก่งทุกอย่างเลยเลา มัดหมี่ลายสิงห์ มีคนอันนั้นหลายมีคนให้มัดหลายยายรัตมัดหมี่ก็ให้ผู้นั้นมัดซอยผู้นั้นมัดซอยผู้นี้มัดซอยไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องมัดซอยกันพี่น้อง ได้ไวอยู่ดอกมันหลายคนมัดอยู่ มีน้อยก็มัดน้อยมีหลายก็มัดหลายไปล่ะยายรัตมัดหมี่ก็เฮ็ดซอยเพิ่นซั่วสิแล้วแต่ละหัวพี่น้องยายรัตช้าแล้วเดี๋ยวนี้คาเลาะแต่บ้าน พาย่างอ้อมบ้าน มื้อนี้ก็ย่างอ้อมบ้านได้หลายรอบแล้ว ถ่ายทอดสู่พี่น้องเบิ่งสู่พี่น้องว่าเพิ่นฮอดขั้นตอนใดแล้วยายรัตมัดหมี่ก็มาเบิ่งนำเพิ่น ให้เพิ่นมัดให้ เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ